หุ้นที่ปันผล 7%และกำไรเติบโต 313% จะเป็นหุ้นตัวไหนมาดูกันเลยครับกำลังพูดถึงตัว BTG หรือว่า Betagro นะครับ Betagro ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เข้าตลาดมาแรกๆเนี่ยราคา IPO อยู่ถึง 40 บาทเลยนะ 40 แล้วหลังจากนั้นคือเป็นขาลงลงมาเรื่อยๆเลยแล้วไปทำโลอยู่ที่บริเวณ 16 บาทนะครับ 16.3 ประมาณนี้นะครับแล้วก็โอเคนะครับมีการ rebound ขึ้นไปย่อลงมานะครับแล้วปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 18.1 นะครับซึ่งหุ้นตัวนี้เนี่ยนะครับแนวรับแรกจะอยู่ที่ 18 บาทถ้าไม่หลุด 18 จะยังดูดีนะเพราะมันจะเป็นการยก low ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าหลุด 18 บาทลงไปเนี่ยนะครับแนวรับถัดไปจะอยู่ที่ 17.4 นะครับส่วนแนวต้านด้านบนจะอยู่ที่บริเวณ 19.6 ถ้าทะลุตรงนี้ได้เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าสวยเลยสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับเรามาดูผลประกอบการ ของบริษัทนี้นะครับล่าสุดมีการรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 2 ออกมากำไรอยู่ที่ 2,594 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากไตรมาส 2 ปีที่แล้วเพียงแค่ 628 ล้านหรือเติบโตขึ้นมา 313% นะครับเรามาดูงบการเงินนะครับตัวนี้เนี่ยสุขภาพของบริษัทก็ถือว่าใช้ได้นะครับ DE ratio เนี่ยประมาณสัก 1 เท่านะครับแล้วก็ถ้าเราไปดูกำไรสุทธิของบริษัทนี้นะครับปี 64 เนี่ยกำไร 1,000 ล้านปี 65 กำไรโตพรวดเลยไปเป็น 7,900 ล้านแต่ปี 66 นะครับ มีปัญหานะครับเรื่องหมูเถื่อนเรื่องอะไรต่างๆนะครับกำไรก็ติดลบนะครับประมาณ 1,400 ล้านแล้วพอปีที่แล้วคือปี 67 กำไรก็ turnaround กลับมาได้ดีนะครับประมาณ 2,400 กว่าล้านแต่ตอนเนี้ยนะครับ6เดือนเนี่ย6เดือนแรกของปีนี้กำไรไปแล้วประมาณ 4,400 เกือบ 4,500 นั่นหมายถึงว่า6เดือนผ่านไปเนี่ยกำไรมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีไปแล้วแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรทั้งปีของเบทาโกรจะอยู่ประมาณ 6,700 ล้านนะครับ 6,700 ล้านส่วนตัว ROE โอ้โหเร่งเครื่องมาดีมากๆนะครับกำไรเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเกิน 6% แล้วก็ไป peak อยู่ที่ 35 เกือบ 36% แล้วก็ติดลบเนื่องจากมันขาดทุนนะครับต่อมา 9% ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 23% ก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับส่วนตัว Margin นะครับเนื่องจากว่าเป็น soft commodity นะครับพวกไก่หมูอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยมาอัตรากำไรสุทธิหรือ Margin เนี่ยกำไรเทียบกับยอดขายอาจจะไม่ได้สูงมากครับแต่แนวโน้มคือใช้ได้นะครับเคย 1% นะครับ 7% แล้วก็ติดลบแล้วก็เหลือ 2.18% ปัจจุบันอยู่ที่ 7.3% นะครับก็ถือว่าดีนะครับยอดขาย 100นะครับกำไรประมาณ 7.30 บาทก็ถือว่าโอเค PE ปัจจุบัน 7 เท่ากว่านะครับ 7.9 เท่านะครับยังไม่ถึง 8 เท่าก็ถือว่าไม่ได้แพง PBV ประมาณสัก1เท่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวราคาเหมาะสมนะครับต่อไปเช็คมาให้ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 23 บาท 23 ก็อยู่แถวนี้นะ23 บาทนะครับแล้วก็เงินปันผลเนี่ยอยู่ที่ 6.9% เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าแนวรับที่บอกไปนะครับสำหรับตัวเบทาโก 18 บาท 17.4 จะเอาอยู่หรือเปล่าครับ